สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์กิจการบทที่สิบเอ็ดนะครับข้อหนึ่งถึงสิบแปดผมให้หัวข้อวันนี้ว่าการยอมรับกันและกันในชุมชนของพระเจ้าเนื่องจากการประกาศพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าที่ผ่านการสำแดงของพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อพระองค์ทรงสำแดงให้กับนายร้อยโคเนเลียสและขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรงสำแดงให้กับเปโตรด้วยให้นายร้อยโคเนเลียสไปเชิญเปโตรมาเทศนาและให้เปโตรเนี่ยตามนายร้อยไปโดยการประทานนิมิตให้กับเปโตรถึงสามครั้งด้วยกันเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์ที่สะอาดและไม่สะอาดแล้วในพระคำของพระเจ้าเนี่ยนะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบางคนเลยไม่ยอมรับคนเหล่านั้นที่เชื่อพระเจ้ามาใหม่ผมอยากจะอ่านในบางข้อด้วยกันนะครับฝ่ายพวกอัครทูตกับพวกพี่น้องทั้งหลายที่อยู่ในแคว้นยูเดียได้ยินว่าคนต่างชาติได้รับพระวจนะของพระเจ้าเหมือนกันเมื่อเปโตรขึ้นไปกรุงเยรูซาเล็มแล้วพวกที่เข้าสุนัตจึงต่อว่าท่านว่าทำไมพวกท่านไปหาคนที่ไม่ได้เข้าสุนัตและรับประทานอาหารกับเขาแต่เปโตรได้อธิบายให้เขาฟังตั้งแต่ต้นเป็นลำดับมาว่าเมื่อข้าพเจ้าตั้งต้นกล่าวข้อความนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เสด็จมาสถิตกับเขาทั้งหลายเหมือนได้เสด็จลงมาบนพวกเราในตอนต้นนั้นและข้าพเจ้าระลึกถึงพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ได้ตรัสไว้ว่ายอห์นได้ให้บัพติศมาด้วยน้ำแต่ท่านทั้งหลายจะรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ครั้นคนเหล่านั้นได้ยินคำเหล่านั้นก็นิ่งอยู่และได้สรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าได้ทรงโปรดให้คนต่างชาติกลับใจจนถึงชีวิตรอดด้วยพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เราจะเห็นว่าการยอมรับของคริสตจักรกับคนต่างชาติเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเป็นเฉพาะชาวยิวตอนนี้รับกันและกันระหว่างชาวยิวและคนต่างชาติได้นั้นเพราะประการที่หนึ่งครับเกิดจากการยอมฟังกันและกันตอนนี้เนี่ยนะครับพวกเขาเกิดมีความรู้สึกว่าไม่พอใจเพราะตามขนบธรรมเนียมของชาวยิวไม่คบกับคนต่างชาติและตอนนี้เปโตรได้ไปในบ้านคนต่างชาติและกินด้วยกันกับเขานะครับไปบ้านของนายร้อยโคเนเลียสและกินกับเขา ดังนั้นคนเหล่านั้นจึงไม่พอใจเปโตรซึ่งเป็นหัวหน้าถูกตำหนิครับแต่การตำหนิของพวกเขานั้นอยู่บนพื้นฐานของค่านิยมและวัฒนธรรมของพวกเขาโดยไม่ได้ฟังสิ่งที่เปโตรพูดแต่เปโตรก็ใจเย็นนะครับเปโตรได้อธิบายในข้อที่สี่นะครับเปโตรได้อธิบายเราต้องยอมรับว่ามีหลายเรื่องซึ่งเราไม่รู้แต่การยอมฟังคำอธิบายต่อกันและกันเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดการยอมรับกันและกันได้ดังนั้นเองนะครับอย่าเสียเวลานะครับที่จะคิดเองจนลืมไปว่าคนอื่นนั้นต้องการจะพูดด้วยยอมเสียเวลาที่จะฟังเขาด้วยนั่นคือประการที่หนึ่งครับประการที่สองคือการยอมจำนนต่อน้ำพระทัย หลังจากนั้นเนี่ยนะครับท่านเปาโลได้กล่าวคำพยานที่เกิดขึ้นว่าพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรท่านยังไงท่านได้เห็นนิมิตที่พระเจ้าได้ให้ถึงสามครั้งกับเรื่องของสัตว์ที่ไม่สะอาดและสัตว์สะอาดเนี่ยนะครับแล้วท่านก็บอกว่าพระเจ้าได้ตรัสกำลังตรัสกับท่านว่าให้เดินทางไปกับคนเหล่านี้ และในอีกมุมหนึ่งพระเจ้าก็ได้ตรัสกับนายร้อยโคเนยัสบอกว่าให้มาเชิญท่าน จะสังเกตว่าพระเจ้าของพระเจ้านั้นพระเจ้าตรัสถึงสองตอนนะครับทั้งสองกลุ่มด้วยกันและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นทำให้ในข้อที่สิบห้านะครับท่านได้กล่าวให้คนนั้นฟังว่าเมื่อข้าพเจ้าตั้งต้นกล่าวข้อความนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เสด็จมากับเขาเหมือนที่มากับบนพวกเราข้าพเจ้าได้ลึกถึงพระวาจาของพระเจ้าตรัสว่ายอห์นได้รับบัพติศมาด้วยน้ำและท่านทั้งหลายจะได้รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านได้กล่าวถึงประสบการณ์และพระวาจาของพระเยซูคริสต์แต่กันเองหมายถึงว่าการเกิดการยอมจำนนต่อพระทัยของพระเจ้าในประสบการณ์ที่ได้เล่าถึงและการที่ยอมจำนนต่อพระวจนะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากแต่พระวจนะต้องเป็นพื้นฐานนะครับและเมื่อเขายอมรับกันและกันเมื่อยอมจำนนต่อพระวจนะของพระเจ้ามันมาอันที่สามครับทำให้เกิดความยินดีเกิดขึ้นนะครับการยอมรับกันในชุมชนของพระเจ้ามันให้เกิดความยินดีพอพระคัมภีร์สดุดีในหลายๆบทนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสามก็บอกว่าที่ไหนที่รักกันและกันเนี่ยนะครับพระเจ้าจะบังคับบัญชาพระพรที่นั่นมันเป็นความยินดีอย่างมากดังนั้นเองในจุดนี้บอกว่าคนทั้งหลายได้สรรเสริญพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าได้ประทานโอกาสให้คนต่างชาติได้เชื่อพระเจ้าด้วยเขาสรรเสริญพระเจ้าตอนแรกนั้นรู้สึกหมิ่นประมาทแล้วก็รู้สึกต่อต่อต้านแต่พอยอมจำนนกับพระวจนะของพระเจ้ามุมมองก็เปลี่ยนคำสรรเสริญก็เกิดขึ้นดังนั้นเองเมื่อเรายอมจำนนต่อพระวจนะของพระเจ้านะครับอย่างแท้จริงหรือ เราจะเห็นคำสรรเสริญออกมาจากชีวิตของเราได้อย่างง่ายดายทีเดียววันนี้การยอมรับกันสามประการครับหนึ่งเกิดจากการยอมฟังกันและกันสองเกิดจากการยอมจำนนต่อน้ำพระทัยอันที่สามนำมาซึ่งความชื่นชมยินดีขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ